หอมบั่วเลยมีอยู่2กระถาง จะปลูกไว้ขยายพันธุ์ค่ะ นี่ต้นนี้เดี๋ยวเริ่มแตกกออีกประมาณสัก 3-4 สัปดาห์นะคะ ก็จะถอนแล้วก็ไปขยายพันธุ์เพิ่มเป็นประมาณ3กระถางนะคะ รวมทั้ง2ต้นนี้ด้วย เดี๋ยวก็จะ ลอกนะคะ ลอกใบข้างล่างออกเพื่อให้เขาแตกกอดีๆค่ะ เพื่อให้หอมบั่วเลย โตแล้วก็แตกกอเร็วๆเราก็มาลอกนะคะ เนี่ย ลอกออก ลอกใบออกทิ้งค่ะ แล้วหอมบั่วเลยก็จะแตกกอเร็วนะคะ นี่แหละค่ะ ลอกใบล่างออก เดี๋ยวหอมบั่วเลยก็จะแตกกอ ใหญ่ๆให้เรา ก็เดี๋ยวขยายพันธุ์ต่อนะคะ ใบล่างที่ลอกออกใบที่สวยๆเนี่ย เราก็นำไปทำกับข้าวกินได้ค่ะ นี่เห็นไหมอันนี้เอาไปกินได้ ใบเหลืองๆเราก็ทิ้งไป เดี๋ยวดูใบนี้ ใบนี้ยังไม่ก็หมั่นลอกออกนะคะ
หากสนใจสั่งซื้อต้นพันธุ์หอมบั่วเลยก็กดที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ
กระถางดำปลูกผัก ใช้งานได้ดีมาก มีรูระบายน้ำได้ด้วยนะคะ ปลูกแล้วผักงามมาก มีความคงทนถาวร ใช้งานกลางแจ้งไม่กรอบไม่แตกง่าย มีให้เลือกหลายขนาด สนใจสั่งซื้อก็กดที่ตะกร้าในคลิปเลยนะคะ